ตอนแรกว่าสิพาลากลับไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง จอยก็เลยย่างมาทางนี้กันหน้าว่าซั่น เพราะว่าทางนี้มันเคยเกิดเต็มขอนพุ้นน่ะ โอ้ย มา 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 ว่ามันสิบ่มี ได้ย่างพาย่างเลาะมาทางนี้ เต็มขอนอยู่ นี่พุ้นน่ะ คักอีหลี ปาด เบิ่งช่อนี่ ใส่เบิ่งช่อนี่ ปาดโธ่ ปาดโธ่ เบิ่งแหน่จ้ะ พุ้นน่ะ เห็ดหูหนูหรือเห็ดหูช้างเนี่ย อ๋อ พี่ดอกข้างล่าง เหี่ยลงมาบ่ เหี่ยลงมาพี่ ก็ตามมาใกล้ๆ ปาดโธ่ โอ๊ย ถึงพี่ก่อน เอา สุดยอดไปเลย เบิ่งแหน่พุ้นน่ะ แต่ละดอก งามคักอีหลี ปาดติโธ่ พุ้น สุดยอดของดอกเห็ดหูหนูมื้อนี้ ลวกซะเลยจ้าพุ้นน่ะ ปาดโธ่ เบิ่งดู พุ้นน่ะ ส่ำฝ่ามือเอาโลด ดอกเพิ่นน่ะ ขอนนี่กับขอนข้างหลังจอยพอดีเต็มกะตา เลิศขนาด ในที่สุดก็เจอแจ็คพอตว่าติ โอ้ย เบิ่งช่อนี่จอยสิลากออกมาให้เบิ่ง เต็มกำมือเลย อันเน่าถิ่มก็เน่าถิ่ม สุดยอด สุดยอด ดีที่จอยย่างมาทางพี้ก่อน ตอนแรกว่าจะบ่มาแล้ว เอ้ย ไปกันหน้าวะ มันเคยเกิดเต็มขอนตรงนี้ มาทันก็ได้ มาบ่ทันก็เน่าถิ่มเต็มขอนหมดพ่อแม่พี่น้อง แน่นี่ สุดยอดของดอกเลย เพื่อนสาวเวียดนาม ถามน้องหญิง น้องหญิงสิเอาบ่นี่ ถามน้องก่อน น้องสิไปหมู่คนจีนบ่ เพื่อนสาวเวียดนามก็อยากได้ แบ่งกันเอา เต็มกระตาอยู่ดอกมื้อนี้ เดี๋ยวสิย่างพาย่างไปอีกเบิ่งอีกขอนหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง มันมีอยู่สองขอนฝั่งทางนี้ โอ้ย สุดยอด มาเบิ่ง โอ้โห มาเบิ่ง <laughs> แป๊บเดียวพุ้นน่ะ เฮ้ย มึงดูนี่ ส่ำฝ่ามือเอาโลด สุดยอดเลย <laughs> โอ้ย สวยงาม มาเบิ่งข้างหลังจ้ะ